โอเคนี่นะครับ อาหารเย็นวันนี้ เนี่ยจุยซี่ไหมครับดูฉ่ำๆชุ่มๆเลยครับ มันคืออะไรเนี่ย ใช่หนังงูป่ะ ไม่ใช่นะครับ มันคือ ปลาซาบะนะครับราดซอสเทอริยากินะครับผม แล้วก็โปะอยู่บนข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ สีม่วงๆดำๆเข้มๆนะครับ มีประโยชน์น่ากินมากครับผมดูเลยครับ ให้ดูนี่ นะครับปลาแค่ 3 ชิ้นก็พอเลยครับ แล้วก็ข้าว นะครับ แค่นี้ก็ไม่อิ่มนะครับ <laughs> พูดซะดิบดีนึกว่าจะบอกว่าแค่นี้ก็อิ่มไม่ใช่ แค่นี้ก็ไม่อิ่มนะครับ ก็ต้องหาอะไรเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะ มีขนมขนมอะไรกิน นะครับ แต่ว่าพยายามลดน้ำตาลนะ ขนมก็เป็นพวก ธัญพืชนะ เม็ดทานตะวันอะไรเงี้ยนะครับ เม็ดทานตะวันแบบสีเหลืองๆอะแบบธรรมชาติอะไม่ปรุงรสนะ ไม่เคลือบน้ำตาลไม่ปรุงรสเพราะว่าแค่นี้ก็โซเดียมไปเยอะแล้วนะครับ โอเค ขอกินข้าวให้อร่อยกันนะครับ สวัสดีครับ